พวกเธอจะได้รับสร้อยคอนี้มา พวกเธอก็ต้องผ่านความเจ็บปวดมาก่อน
หมก
เนื่องจากการเลือกคู่ครองของชนเผ่านี้ ผู้ชายจะใช้แส้ฟาดใส่ผู้หญิง ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงความรักและความสำคัญของที่ผู้หญิงถูกฟาดมากเท่าไหร่ก็หมายความว่าเธอได้รับความรักและความเคารพมากเท่านั้น และนี่คือชนเผ่าอามา เมื่อพวกเขาแต่งงาน
ขอบคุณ10คนดูจ้า จากนาทีแล้ว เอามาหลาเต้าหู้แบบมากินเลยเนี่ยมันเหลือแค่3ไม้แค่นั้นเบิดแหละ ฮอน บ่เบิ่งอีหยังเลยมีแต่เล่น เสียงรถขายของค่ะมาเด้อจ้าทุกคน กินปิ้งลูกชิ้นน้ำกันจ้า เสียงรถอะไรเนี่ยเยอะแยะตะแปะเลย รถเกี่ยวข้าวค่ะ รถขนรถ รถเกี่ยวข้าวค่ะมาแล้วจ้าทุกคน เกี่ยวข้าวค่ะโอ้ระวังกันเด้อค่ะ ไฟเพิ่น ขอบคุณ11คนดูค่ะ ขอบคุณ13คนดูค่ะ กินลูกชิ้นปิ้นน้ำกันจ้าทุกคน มาเจ้าค่ะ
ไม่เห็นจะฮ้อนเลย
ขอบคุณ14คนดูค่ะกินปิ้งลูกชิ้นน้ำกันนะจ้า โมถ่ายไปให้แม่ไป
ลอง
ถ่ายรูปไป
ลอง
ถ่ายตรงนี้ไหม ไปถ่ายทั้งหมดไปออกไปทั้งหมดให้แม่เป็นคนปิด ขอบคุณ9คนดูจ้า
โจเจ
เอา16วินะครับ
ผมถ่ายรูปภาพ
ธรรมดาเอาแบบเอาวิดีโอพร้อม16วินะครับ นี่ค่ะ ถ่ายแนวตั้งไปเนี่ยคือว่าถ่ายแนวตั้ง
อันนี้นะ16เอาไม่เพิ่ง
ถ่ายแนวตั้งยังมาถ่ายไหมวิดีโอน่ะ ถ่ายวิดีโอแนวตั้งไหมลูก
อันนี้นะเดี๋ยว
เร็ว
อันนี้เป็นยังไง
โอ้นั่นพาคอยอันนั้นคอย
เอาไปปลูกข้าวแต่ตก
ถ่ายเลี้ยงกบคอย เอาตอนแรกข่อยคือใส่พับใส่ถุงไปใส่
แต่ว่าผ่าเดี๋ยวไปใส่ละ
เอา ผู้ใดฉีกถุงออกอ่ะ ไปพับใส่ถุงเลย
มันหาว่าเห็นใส่บุมีหยังอ่ะ
ตัวนี้คือบนหลับบนนอนประจัก ปกติเขาบอนอะไรได้ปะเนี่ย โมกินแน่ เร็ว บ่ได้ลูกชิ้นเหลือนิดเดียวเร็วกินเลย ขอบคุณ10คนดูจ้า
ขากันยัง
นะขยับพักกล้องมาให้แม่นั่นแหละแล้ว
ไป
ดึงโทรศัพท์มาให้แม่ก็ได้
เนี่ยจะ
โอ้ยบอกให้ดึงโทรศัพท์มาให้แม่มันมืด สวัสดี13คนดูค่ะเดี๋ยวแค่นี้ก่อนเนาะค่ะ มากินลูกชิ้นปิ้งน้ำกันเด้อจ้าทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะมากินน้ำกันค่ะ คุณสุชาติขอบคุณเริ่มสองค่ะสวัสดีทุกช่องค่ะ กินลูกชิ้นปิ้งน้ำกันค่ะ เดี๋ยวสิขอลงไหลก่อนเนาะค่ะคุณสุชาติมากินน้ำกันเด้อจ้าลูกชิ้นปิ้งแซ่บๆค่ะวันเกิดลูกชาย